2 millenniums ago,
เมื่อ 2,000 ปีก่อน ได้มีสงคราม
there was a war between the human world and the other,
ระหว่างโลก มนุษย์ และอีกโลก
the underworld.
โลกปีศาจ
But somebody from the underworld woke up to justice
แต่กลับมีชายผู้หนึ่งจากโลกปีศาจ ได้ยืนหยัดอยู่เคียงข้างความยุติธรรม
and stood up against this legion
และ ต่อกรกับเผ่าพันธุ์ของตัวเองเพียงคนเดียว
alone.
นามของเขาคือสปาร์ดา
His name was Sparda.
หลังจากนั้นเขา
Later, he quietly reigned the human world
ได้ใช้ชีวิตอยู่บน โลกมนุษย์
and continued to preserve harmony
จนกระทั่งตนเอง ได้สิ้นชีวิต
until his death. He became a legend, the legendary Dark Knight,
เขากลายเป็นตำนาน ตำนานเทพ อสูรปีศาจสปาร์ดา Devil May Cry โทษที
Devil May Cry.
พอดีปิด 3 ทุ่มน่ะ
Sorry, they closed at 9.
ไม่มี password อีกแล้ว
Again, no password.
สงสัยคงไม่ ได้งานยันตายเลยมั้งเนี่ย
I can't seem to get anywhere
อ้าวโอ้โหนี่แว้นมาจากไหนเนี่ย เย็ดแค่ใจ
Whoa, slow down, babe.
ล่มๆแม่สาวน้อย
Well,
เอาละ ยังไงล่ะเนี่ยประตูกี่บาทนะฮะ
what do we have here?
ถ้าปวดชิงชองแล้วก็หลังร้านเลยจ้ะ
Nature calls? It's in the back.
ฮะ
งั้น
So, you must be the handyman who'll take any dirty job.
คุณควรจะเป็นชายฝี มือดี ที่ทำงานสกปรกพวกนี้ได้ใช่ไหม
Am I correct?
ก็ตามนั้น
Almost. I only take special jobs.
ผมรับแค่ งานพิเศษแล้วนะ ถ้าเข้าใจที่สื่อแล้วก็ นะ
You know what I mean.
คุณคือ คนที่สูญเสีย
You're the man who lost a mother and a brother to evil 20 years ago.
แม่กับพี่ชาย ไปจากปีศาจเมื่อ 20 ปี ก่อน
The son of the legendary Dark Knight Sparda,
บุตรชายของเทพอสูรปีศาจสปาร์ดา
Mr. Dante.
คุณดันเต้สินะ
แม่พอมาคิดดูดีๆแล้ว
Well, the way I figure it, in this business a lot of weird
ในงานแบบ นี้ก็มีแต่พวกคุณมาป้วนเปี้ยนอยู่ประจำ
And if I kill each one that comes, eventually I should hit the jackpot sooner or later.
ถ้าเจอไปสักตัวแบบนี้ก็อาจจะพาผมไป หาแจ็คพอตได้ไม่ ช้าก็เร็วอะนะ
In that case,
ถ้าเป็นอย่างนั้น
you should be used to this sort of thing.
คุณน่าจะเคยชินกับอะไรแบบนี้มาบ้าง
อย่าไอ้โอ้ย
นี่ไงหนึ่งทีสองทีไปดิ
เฮ้ยโอ้โหไม่ให้ตั้งตัวเลยอะเฮ้อ
มาเอาไปด้วย
โอ้ยโดนปักทุกภาคเลยอ่ะฮ่า โอ้ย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 เจ็บเบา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 เฮ้ยโอ้ยโอ้โห
นี่ลูกชายของเทพอสูรปีศาจสปาร์ตาจริงเหรอเนี่ย
เฮ้ย
พ่อไม่สอนใช้ดาบได้ยังไงพ่อหนุ่ม มาเอานี่ไปด้วยเอาฮึบให้ทั้งคันเลย
ดาบเหรอ
Time to go to work, guys.
จัดไปอย่า ให้เสียหนุ่มๆ เป็นไง ตั้งแต่ ยังเด็ก
Even as a child, I had powers.
ผมก็มีพลังแบบนี้อยู่แล้ว
There's demonic blood in me.
เลือดปีศาจมันไหลเวียนอยู่ในร่าง
What strength?
แข็งแกร่ง
คุณเป็นคนแรก
You were the first one to know about my vengeance.
ที่รู้เรื่องราวของผมน่ะ เหมือนว่าจะ เข้าใกล้แล้ว
Looks like I'm getting closer.
สิท่า
ก็คงงั้น
It seems that way, but I'm not your enemy.
แต่ฉันไม่ใช่ศัตรู
My name is Trish.
ชื่อของฉันคือทริช
I came here to seek your help,
ฉันมาเพื่อขอความช่วยเหลือ
to put an end to the underworld.
เพื่อทำลายโลกปีศาจ
ว่าไงนะ อ๋อ
20 years ago,
20 ปีก่อน มุนดัส
Mundus, the emperor of the underworld, resurrected.
ราชาแห่งโลกปีศาจได้ฟื้นคืนชีพ
มุนดัสเหรอ
ใช่
Yes. His powers were sealed by Sparta.
พลังของเขาถูกผนึกโดยสปาร์ดา
He's attempting to gain control of the human world once again.
เขาหวังจะกลับ มายึดครองโลก มนุษย์อีก ครั้ง
He has been preparing to open the gate on Malay Island.
เขาเตรียมตัว ที่จะเปิดประตู มิติ ที่เกาะมะเล็ด
The castle is above this cliff.
ปราสาท อยู่บนผานี้
Come on, let's go!
มาเร็ว สวัสดีวันด้วยนะอยู่เกม Devil May Cry ภาคที่ 1 เย้ โอเค กลับมาเล่นกันใหม่ ในก่อนนั้นนี่เป็นซีรีส์ แรกที่เราเล่นลงในช่องนี้ เป็นเกมเนื้อเรื่องเกมแรกที่เล่นลงในช่อง นะ จากการกลับมาของช่องกระโปกก่อนหน้านั้น โอเค แล้วโอเคขึ้น รอบนี้มาเล่นกันให้ดูแบบ HD เลยแล้วกัน Full HD 1080p เพราะจอสามารถมาได้แค่นี้ โอเค ขึ้นมาตรงนี้ Blue Orb Fragment อ่ะ ทีนี้ก็จะอาจจะเปลี่ยนการแปลบ้างนะ เพราะว่ารอบที่แล้วยังแปลได้ไม่คล่องเท่าไหร่ โอเค เข้าไปเลย สัญญาว่าจะทำให้ดีขึ้นจากตอนที่แล้วแล้วกัน มีประตูเซเว่น โอเค ตอนนี้เปิดมาเราต้อง เก็บ Red Orb ไปครบ 45 อัน โอเค 1ละ เก็บไปครบ 45 อันเพื่อเอาไปเปิดประตู นะ เอาไปจ่ายตัวค่าเข้า ประตูแดงตรงกลางนั่นแหละที่เราต้องเข้า ได้มาแล้ว11ข้างบนอีก2ฝั่ง มาไอ้นี่ก่อน มาซ้ายมาขวาก่อน ขวาเข้าง่าย โอเค ปึ๊บ ลง เก็บครบ โดดกลับขึ้นไป ไม่ขึ้น โอเค ทีนี้ก็ไปฟึบ ตรงนี้ไอ้ข้างบนนี้เราจะต้องผ่าน mission หนึ่งก่อน ปึ๊บลงมานี่ มานี่โอเค คิดถึงพวกเมโลดี้เพลงแล้วก็เสียง ambient ในเกมเก่าๆอย่างเลย มาทำให้ความรู้สึกคลาสสิกกลับมาอีกครั้ง โอเคไป ฟึบ เฮ้ยยังอย่าพึ่ง <laughs> เกือบละเกือบละเกือบละเกือบลืมเกือบลืม มานี่ อ้าวติดติดเฮ้ยหนึ่งฟุบขึ้นมาเฮ้ยขึ้นอุ้ยโอเค Blue Orb Fragment ตรงนี้อย่าลืมเก็บ แฮ่ เกือบละดีนะเห็นฟ้าๆก่อน ไป ทีนี้ก็เดินไปตรงกลาง เดินชนเสาโอเค ถูอยู่ได้เป็นสบู่หรือไงมา เรียบร้อยใช้45 Red Orb จ่าย เข้าประตูมา ตรงนี้มี Blue Orb Fragment อะไรตีได้ตีไปภาคนี้ นะ โอเค ถึงตรงนี้ก็โชะโชะโชะ โชะอ้าว ไม่แจกละ โอเคไม่คงมีแค่นี้ คงมีให้แค่เท่านี้ใช่ไหม นี่โต๊ะโต๊ะ โอเค นอกนั้นไม่ต้องตีละ ตีอะไรที่มันดูใหญ่ๆพอ นะ โอเคเดี๋ยวมาถึงตรงนี้ ขอหน่อย มีอะไรอีกตรงนี้ ขึ้นไปข้างบน ภาพมันสวยใช้ได้เลยเนี่ยถ้าเทียบกับเกมสมัยนั้น นะ รายละเอียดแสงไฟแล้วก็ texture ใช้ได้เลย โอเคเราขึ้นไปฟึบ ภาพเกมคลาสสิกแบบนี้มัน สุดยอดดีจริงๆโอเคมาเก็บกุญแจ คุณได้ Rusty Key กุญแจขึ้นสนิม นะ ไปเฮ้ย มันไม่ตาย มันมีชีวิต ข้างหลังก็มีข้างหน้าก็มาโอ้ยโอ้โหไอ้สีชมพูนี่บล็อกเก่งโอ้ยเปิดมาโดนเลยเหรอเฮ้ยโชะ หั่นไปเลยเป็นไงล่ะมึง ตีกูเหรอเฮ้ยโอ้ยโอ้โหตีถึงด้วยเจ็ดเค เฮ้ยมึงเก่งกันไปแล้วมึงเก่งกันไปแล้วไอ้นี่มึงต้องเจอโคตรพ่อเฮมเบเกอร์โคตรพ่อเฮมเบเกอร์โคตรพ่อเฮมเบเกอร์ยิงยิงยิงหนึ่งสองงัดเฮ้ยนี่ไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเก่งกับกูเหรอเก่งกับอ้าว มุมกล้องเปลี่ยนไอ้ข้างล่าง ข้างล่างอย่าคิดว่าจะรอด นอนอยู่นอนเนียนอยู่ตัวนึงนี่ไงหนึ่งสองงัดเข้าไป ตัวแตก ฮะ ไม่ได้มีอีกใช่ไหมไม่มีอีกนะ พอละพอละเอาแค่นี้พอ ลงบันไดวนไป มา วนนานแล้วกัน โอเค เจออีกไหมเนี่ย โอเคไม่เจออีกละ ไม่เจออีกก็ดีอ้าวจะไปทำไมเราเข้าประตู เรียบร้อย ไป แล้วก็เข้าประตูฟ้า คุณใช้ Rusty Key เปิดเข้าไป ฮะ อันนี้ ตอนไอ้เล่นครั้งแรกเล่นลงตอน เขาเรียกไงเล่นลงตอนนั้น ไม่ได้เก็บ Blue Orb Fragment ตรงนี้ นี่ได้ Blue Orb เลือดเต็มทันที สนิมอาจจะขึ้นนิดนึงไม่ได้เล่นนาน นะ ไปง่วนกับภาค4ไปง่วนกับภาค3ภาค4ภาค5ส่วนมากเล่นภาค5นะ ย้อนกลับมาเล่นภาค3บ้าง ภาค4ก็นานๆทีฮึบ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 นี่เฮ้ยนี่นี่นี่ quest ตรงนี้ก็คือให้เรา ปราบ พวกมอนให้ครบ ถ้าปราบมอนเขาจำนวนแล้วเราก็จะออกประตูได้ ก็คือให้มากระทืบพวกมึงนั่นแหละ ไม่ไงหมูสับ1 2งัดเฮ้ย นี่หั่นหอมโอ๊ยโอ้โห แค่นินจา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 เหรอเฮ้ย รีบมาเอาโอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยมึงเก่งขึ้นมึงเก่งขึ้นไหมเนี่ยมึงเก่งขึ้นจากตอนนั้นเหรอฮะหรือก็กากลงกูน่าจะกากลงมากกว่าโอเค มาดิมาดิมาดิ ต้องเอาจริงละเอาจริงละ เป็นไง Red Orb เก็บให้ครบ เก็บให้หมดโอ้ช่างแม่งเถอะมุมกล้องแม่งหมุน เฮ้ยเอ้ยเอ้ยงัดขึ้นมา เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโรยเกลือโรยเกลือฮะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหมียิงด้วยมียิงด้วย เลเช่มีปืนมีปืน เล่นปืนเหรออันตรายอันตรายใครเขาใช้ปืนกันฮะใครเขาใช้ปืนเขาไม่ใช้ก็หรอกปืนน่ะ โอเค1 2งัด หั่นไปเฮ้ยอะไรอะไรเข้าติดมุมติดมุมเรียบร้อยเอามาเนี่ย1 2งัด หั่น1เฮ้ยหลบ1 2ชูโชหั่นหอมเฮ้ย ไม่มีสติงเกอร์ไม่ลำบากจริงเฮ้ย เฮ้ย ตัวแตก1 2งัดขึ้นไป ตัวแตกโอเค มากลับขึ้นไป อ้าวขึ้นสิครับ ขึ้นมาชั้น2ก็เจอส้นตีนอีก1 2เฮ้ย เสียบลูกชิ้นเสียบลูกชิ้นหลบหลบ1 2เฮ้ย อะไรอะไรอะไร1เฮ้ยหั่นหอม1 2เฮ้ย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 มันใช้ท่าไม้ตายวะ มีอันติมีเปิดอันติ1 2งัดเฮ้ย งัดเหรอ1 2งัด โอ้ยโอ้โหแม่งปะ บาย ภาคนี้มึงเล่นยากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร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 ฮะ เอาตัวตายก่อน เอาตัวที่ตีตายง่ายก่อน เฮ้ย มันจะไอพวกสีฟ้านี่ชอบโยนพวกสีฟ้าชอบปลาสีชมพูชอบบล็อกฮะ หนึ่งสองไม่ ยิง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 สีเขียวสายเวท โอเค มา ต่อที่ mission 2ได้เลย ไปเอามุมกล้องแม่งเปลี่ยนไป mission 2โอเค มาทางนี้ ตรงนี้มีของดีให้ตีไปหนึ่ง ให้อีกอันหนึ่งบัว fragment โอเค ทีนี้ก็ออก เลี้ยวซ้าย ออกไปก็ เตรียมตัว อ้าวไม่เจอส้นตีนเว้ยอะไรวะ บางทีออกมาก็เจอตีนบางทีออกมาก็เจอไม่เจอตีนอ้าวนี่ไงพูดถึงกำลังพูดถึงอยู่เลยหนึ่งสองไอ้เฮ้ย งัดขึ้นมา หั่นไปเฮ้ยโชะโชะ จิ้มรัวๆเป็นไงล่ะมึง เจอเสียบลูกชิ้นเข้าไปหลายไม้ด้วยเมื่อกี้เฮ้ยหนึ่งสองเฮ้ย ลูกชิ้นฮะลูกชิ้นหลายไม้เลยอ้าวแวนไปไหนวะน่ะไม่รู้ไม่รู้เอาตัวนี้ก่อนโอ้ยโอ้โห ไอ้เคแม่งเล่นระยะไกล ไอ้พวกถือคูในนี่ต้องเล่นก่อน ยิงหั่นแม่งเลยเฮ้ยหั่นเฮ้ยหนึ่งสองงัดเฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยฟัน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 อะไรฟันอะไรหนึ่งสองงัดเข้าไป หั่นไปอีกทีนึงไหนมาดิมาดิมาดิตัวไหนใกล้ตายตัวไหนใกล้ตายมานี่ โอ้ยอะไรวะเนี่ย แม่งมีหมุนมีหมุนหนึ่งสองเฮ้ย ยังไม่ต้องการปั่นผลไม้ยังไม่ต้องการผลไม้ปั่นเฮ้ยหนึ่งสองนี่งัดเอ้าไอตัวนี้บล็อกบล็อกเอ้ยเอ้ยเอ้ยหลบหลบหลบ เอาตัวหลังเอาตัวหลังเฮ้ยโชว์นี่ไงเฮ้ยหนึ่งสองเฮ้ยขึ้นไป โชว์เอ้ย เก่งนักนะเก่งนักนะฟันกูอะหนึ่งสองเฮ้ยขึ้นมาสตีฟ สตีฟสตีฟ หลุดมาจากไมค์ครับไอ้เว็บ ไอ้ชุดเขียวนี่อะไรอเล็กเหรออเล็กเหรออันนี้สตีฟไอ้สตีฟโดนกูนี่เรียบร้อยหัวแตกไปเฮ้ยเฮ้ยหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยมันปลามันปลาโอเคไม่โดนไม่โดนอะไรอะไรวะอะไรวะ มึงทำอะไรเมื่อกี้หั่นไปดิเฮ้ยหั่นโอ๊ย ไม่โดนไม่โดนหนึ่งสองเฮ้ยงัด หั่นเฮ้ยโชะโชะงัด หั่นเป็นไงล่ะ combo นี้ใช้ได้อยู่ เฮ้ย combo ต้นเกม combo ต้นเกมหนึ่งสอง เสียบลูกชิ้นเสียบลูกชิ้น ไม่ไงเอาไม่ตายไม่ตายอีกเหรอเอายังไม่สิ้นฤทธิ์ยังไม่สิ้นฤทธิ์โอเคตายยังไม่ตายยังไม่ตายเหรอยังไม่ตายเหรอเรียบร้อย ตัวแตกไอเบน โอเค เฮ้ย หายใจแทบไม่ทันไอหาย มาโคตรรัว โอเค มารับของ โอเคเป็นรูปปั้นผู้หญิง ที่กรีดร้อง ฉันคืออลาสเตอร์ คนที่อะไรวะ ผู้อ่อนแอจะต้องเสียหัวจะต้องมอบหัวใจให้กับมันนะ เพราะว่า ดาบเล่มนี้มันจะเข้ามาเสียบเอื้อ เรียบร้อยทีนี้และนี่ก็คือดาบหลักของเราในภาคหนึ่ง ลุกขึ้นมาแบบเท่ๆเป็นฉากที่อลังการมากและไอ้ซี่ซี่เนี่ย กูโคตรขัดใจเลยไอ้ซี่ซี่นี่มันทะลุออกมาได้ยังไง โอ้โห น่าจะเจ็บน่าดู แต่นี่ระดับพี่ดันเต้แล้วไม่กลัวอะไรทั้งนั้น หันกลับไปหยิบ ดาบสายฟ้าอเลสเตอร์ ฮะ และนี่แหละอาวุธหลักของเราในภาคนี้ โอเค มาตรงนี้ก่อน ขอของหน่อยเฮ้ยโอเค ตรงนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงของอีกชิ้นหนึ่ง ที่เราต้องการ นี่หยิบมาเลย shotgun อะ shotgun โอเคเรา กดยังไงนะ แป๊บนึง โอเค เราเปลี่ยนของ เป็น shotgun ใช้ดีสุดละ item ที่ดีที่สุดในเกม โอเค ตรงนี้เราต้องมาเอากุญแจด้วย มาหยิบ โอเคหยิบไป Rusty Key แม่งใช้ยี่ห้อเดียวกันมั้งโอเค ออก เรียบร้อย ฮะ ตรงนี้อย่าพึ่งเดี๋ยวเราไปเอาอันนี้ก่อน เฮ้ยอะไรวะเปิดว่าเอาก่อนเลยเหรอ มีดักตีด้วยดักหัวมุมผมเจอ shotgun อาวุธใหม่ก็ไม่ไง เดี๋ยว จะไปอัพ <laughs> กูจะไปอัพ Stinger ซะหน่อย ยังไม่ให้กูอัพก่อนเลยกูลอง shotgun ก่อนก็ได้1 2งัดขึ้นไปเป่าผมเป็นไงล่ะฮะเป่าใครผมเปียกอีกเป่าอีกคนนึงหนึ่งเฮ้ยงัดขึ้นไปเป่าผมเป่าผมเอ้าเฮ้ยเป่าผม1 2เฮ้ยงัดเอ้างัดไม่โดนโอ๊ย เป่าผมอีกทีนึงเฮ้ย1 2งัดขึ้นมาเป่าผมเป็นไงล่ะมึงเฮ้ยเป่าผมเฮ้ย เพิ่งสระผมมามันต้องเป่าหน่อยฮะเฮ้ย เป่าอีกทีนึงเป่าเฮ้ย เป่า เป่าอย่างเดียว ขึ้นมาเป่าผมเฮ้ยเป่าอีกทีนึงเป่ากระเด็นเลยเฮ้ยเป่าอีกหนึ่งเฮ้ยอะไรอะไรอ้าวตายละตายละเฮ้ย เพิ่งเกิดอะเพิ่งมาก็โดนเป่ากันเป่าก่อนเลยฮะเฮ้ยเฮ้ยนี่เป่าก่อนเป่าไปอีกทีนึง ไม่รู้แล้วก็เป่าอย่างเดียว ไหนไหนยังเหลืออีกตัวใช่ไหม ขึ้นไปขึ้นไป อ้าว ขึ้นอ้าวตายละเว้ยนะ โอเค เดี๋ยวต้องกลับไปอัปเกรดดาบก่อน แปล Stinger นะฟึบมาตรงนี้ โอเค แล้วก็มาอัพ Stinger Stinger level 1โอเคหายหมดไม่ต้องเอาแล้วไปแค่นี้ ถ้าหาแดก เสียบลูกชิ้น โอเคมีใครมาให้ลองของไหม ฮะ ไม่มีนะ <laughs> เคลียร์สักเกลี้ยงเลย เอามีเหรอโอ้โห Stinger มา1 2เฮ้ยงัดเป่าผมเฮ้ย1 2เฮ้ย เสียบลูกชิ้นเฮ้ยเสียบลูกชิ้น1 2งัดเข้าไปเป่าอีกทีหนึ่งเฮ้ยเป่าอ้าวยังอีกเหรอ มึงบล็อกทำไมกันเหรอกันเหรอเป่าอีกคนนึง พอแล้วมั้งหายใจไม่ทันแล้วเนี่ยขึ้นเลย โอเคตายเกลี้ยง มาต้อนรับแค่นี้สงสัยหมดละ โอเคใช้ Rusty Key แล้วก็ไป ห้องนี้ เปียกๆงี้ โอเคฮึบ ตรงนี้ยังไปไม่ได้ฮึบโดดมานี่ ยังไม่หมดอีกครับ1 2งัดขึ้นมาเป่า เป่ากระบาลแยก เป่าผมอีกเป่าผมเป่าผมเฮ้ยนี่ไงขึ้นมาเป่าผมเฮ้ย1 2ห้องนี้มีน้ำด้วย แสดงว่าเปียกกันมาฮะ ยังไงอ่ะยังไงอ่ะเคลียร์ข้างบนก่อน ข้างล่างมีข้างล่างมีข้างล่าง เอาให้หมดเอาให้หมดเก็บงานเก็บงานเก็บงานเฮ้ย ลงมาเป่าถึงที่ไม่ไงฮะเป็นยังไงอ่ะ1 2เป็นไงบ้างลูกพี่เป่าเอา ยัง1 2งัดเอาตายละเว้ยเด้อตายง่ายเหลือเกิน มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย เรียงหน้าเข้ามาเป่าเป่า1 2งัด เป็นไงล่ะ1 2งัด combo หาแดกเป่าไปอีกทีนึงข้างนี้ combo ไม่เยอะ แดกหาแดกแค่นี้แหละไอเวนเนี่ยโอเค เก็บยำสตรอเบอรี่ นี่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 โอ๊ยโอ๊ยอะไรวะเฮ้ย นี่ ไปอีกทีนึง หมดยังหมดยังหมดยัง ฟาร์ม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 กับพวกมึงเลย ฟาร์มฟาร์มของกับพวกมึงนี่แหละฮะ ยังไม่หมดอีกใช่ไหม มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆกูเป่าเรื่อยๆเลยเอาเป่าเรื่อยๆเลย เกลี้ยง รอจนเพลงดับเลย โอเค หมดแล้วก็ไป ฮึบ โดด โอ เค หายใจไม่ค่อยจะทัน ไป โดดมานี่ ไป ถึงตรงนี้ เป่าก่อนเลยตรงนี้มีแขกเยอะเป่าอีกทีนึงเฮ้ย1 2งัดขึ้นไป เฮ้ยมีคนใช้ท่าไม้ตายใช้ท่าไม้ตายทำไมเฮ้ยไอ้พวกสายเวท1 2ใครแม่งโปรเจกต์ซอมบอยวะ นี่ เฮ้ยนี่อะไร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 เฮ้ย1 2งัดโอเคเรียบร้อยเกลี้ยง เดี๋ยวไป1 2เรียบร้อย เปิด นี่แล้วก็ลงมาแล้วก็มาขอเอาคาถา Staff of Judgment แบบนี้ก็เปิด ไอ้พวกเนื้อเรื่องของ ไอเทมอะไรอย่างเงี้ยผมจะไม่เอาอะไรมากนะ จะเน้นไปที่เนื้อเรื่องหลัก ไป อ้าว มีคนขำ ผีนี่เอง มา2ตัวซะด้วย แม่งหยิบกรรไกรมา ผ่านลงตัดหญ้า มา กรรไกรเหรอ กรรไกรมึงจะช็อตกันไหมอะฮะกรรไกรช็อตกันช็อตกันเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยเป่าไอตัวนี้เป่าอย่างเดียวเป่า มันแพ้ช็อตกันเป่า โตไปเป่าหน้า เป่าหน้าตายหนึ่งเป่าหน้าอีกตัวหนึ่งนี่ ตายยังตายยัง ตายยังฮะยังไม่ตายยังไม่ตายเป่าอีกทีนึงเป่า ยิงอย่างเดียวไอตัวนี้ยิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียวเฮ้ยไม่ เฮ้ย เอาอะไรวะ เฮ้ย อะไรอะไรทำอะไรไม่ เวลาตายอย่าไปโดนกรรไกรมันด้วย มาออกมา เร็วๆเฮ้ย เฮ้ยออกมาเร็ว ไปทะลุกำแพงอย่างนั้นไอ้บ้า Devil May Cry มันต้องเป็นอย่างเงี้ยมันต้องมีตัวทะลุกำแพงยังไม่หมดอีกเหรอ เอาหมดแล้วโอเค3ตัวพอแล้ว อย่าเยอะกว่านี้เลยขี้เกียจ โอเค มาตรงนี้ ตรงนี้มีนี่อยู่กูไปเปิดแมปทำไมวะเนี่ยลืม เปลี่ยนเป็น handgun มาอีโบเนียไปเลยยิง ยิงกัดยิงกัด ยิงมันแจกออฟ โอเคทีนี้ก็เอามาใส่เลย Staff of Judgment ปิดประตูรอกูเลย ให้เราไปเอาของตรงกลาง ตรงนี้จะเป็นอะไรสักอย่างไลออนอะไรสักอย่างจำไม่ได้ โอเคไปหยิบ Pride of Lion โอเค ไปหยิบมา แต่ยังหยิบไม่ได้ มันจะเปิดประตูไว้ก่อน โอเค ทีนี้ก็วิ่งวนกลับไป วนกลับมาทางนี้ เก็บ Stinger เพื่อความรวดเร็ว โอเค ข้ามสะพานในตำนานไป เฮ้ย ตรงนี้ต้องเปลี่ยนอาวุธก่อน เปลี่ยนเป็น shotgun ต้องใช้ เดี๋ยวเสร็จตรงนี้ค่อยเปลี่ยนเป็น Ebony Ivory วิ่งไป สะพานทอดยาว ไปถึงตรงนี้ เก็บ orb เขาแจกขนาดนี้แล้ว นะ เรียบร้อย อ่ะ มันให้กลับ โอเค เอากูจะกดซ้ำทำไม มันให้เราวิ่งกลับตรงนี้ ปึ๊บ อ่านเสร็จปุ๊บวิ่งกลับ ปึ๊บ กำลังวิ่งมาเพลินๆ เอื้อ โดนพระเจ้าลงโทษ แล้วก็ล่วง โอเค ตกน้ำ ทีนี้ก็ต้องวิ่งออกไป มา ทางนี้ มีหัวกะโหลก รอคอยอยู่ มาดิ เป่า โอ๊ยโอ๊ยเป่าไปโดน เป่าไปนึง เป่าอีกที โอ๊ยโอ๊ยอะไรวะ เก่งกันนักนะ เก่งกันนักนะ เป่าไปดิ เฮ้ย เป่าไป เฮ้ย โอ๊ย มันโดนกัด เป่าไปอีกที เรียบร้อย ไป ทีนี้ก็ออกได้ กลับขึ้นมา เปลี่ยนอาวุธ เป็นปืนคู่ โอเค กลับเข้าไปได้ละ เข้ามาทางนี้ Pride of Lion ก็จะล่วงลงมาให้เรา โอเค เหมือน เป็นการเขาเรียกไง ทดสอบ ไปหยิบของ มา Pride of Lion
ตัวเบลเลอร์
ไอ้พวกตัวจิ๋วๆอีกแล้ว ข้ากะว่าจะได้เจอพวกที่ตัวใหญ่กว่านี้ซะอีก ผิดหวังจริงๆ
โคตรเซอร์ไพรส์เลยเนี่ย ฉันหวังว่าแกน่าจะมีน้ำยาได้มากกว่านี้ในเปลือกหน้าหนาของแกนะ
ไอ้ตัวสวัสดน่าสมเพชข้าจะเหยียบเจ้าให้แบนเป็นแพนเค้กเลยคอยดู
ว้าว อะไรเราเปิดมาสับก่อนเลยหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวหลบ เฮ้ยกิ้งหลบอีกยิงหน้าไอ้แฟนทอมเฮ้ยโดนลบเฮ้ยหันเฮ้ยหนึ่งเอาเฮ้ยลบโอ้ยเกือบแล้วเกือบโดนโชว์เฮ้ยหนึ่งสองเฮ้ยต้องตีที่ตัวมันจะอ่อนตัวมันจะอ่อนไอ้แมงมุมปองไอ้แมงมุมผสมแมงปอง ไอ้แมงมองโอเค แมงมองไฟ ใช้ปืนพกดีกว่าตรงเนี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะยิงตรงแค่ตรงหน้าพอ ยิง อะไรทำอะไรไปอยู่มุมอะไรมานี่ออกมาเร็ว ยิงหน้าไหมยิงหน้าไหมยิงหน้าไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยได้ละเฮ้ย Stinger อัดเข้าไปหนึ่งสองเปิด Devil Trigger เฮ้ยไม่หันเฮ้ยโชว์ อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยStinger หนึ่งสองงัดหัน เฮ้ยขึ้นตัวโชว์ว้าวเกือบไป Devil Trigger เฮ้ยเข้าตัวโชว์เรียบร้อย ละลายเป็น Dairy Queen โอ้คำที่กูไม่ได้พูดนานมาก โอเคทีนี้ก็ออกได้ วู้โคตรพอออฟปราบบอสทีเดียว มา ออก แล้วก็ตัด part